ทุกคนวันนี้อยู่กับ majiking_ch วันนี้เราจะมารีวิววิธีการใช้ CapCut แบบง่ายๆ แบบ 300% แล้ววันนี้เราก็จะมาทดสอบสอนคนที่ใช้ CapCut ไม่เป็น อันนี้ก็คือ ง่ายๆก็คืออันนี้จะเป็นตัวเพชรที่อยู่ตรงนี้จะเอาไว้เลื่อนรูปภาพ อย่างนี้ประมาณอย่างนี้ แล้วอันปุ่ม ทำไงดี จะสอนยังไงดีนะสอนไม่ได้เลยขี้เกียจสอน สอนตรงไหนดีอันนี้เป็นเอฟเฟกต์สิใช้เอฟเฟกต์วิดีโอ แล้วก็อันนี้ก็เป็นภาพซ้อนที่จะทำ ตัวอย่าง easy easy ให้ดูแล้วก็จะรูปภาพฉันไม่ค่อยมีอะไรหรอกเธอโอ้ ฉันก็น่าจะหารูปภาพแถวนี้เอา โอเคฉันเจอแล้ว ทรงผม JC โอเคทีนี้ฉันจะเอา ตรงนี้ออกแต่ไม่ใช่ฉันจะทำให้ดูก่อนอีกรอบหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเรา กดมาตรงนี้หนึ่งครั้งหลังจากนั้นเราก็เลื่อนไปแล้วก็กดคำว่า cut out ที่เป็นปุ่มตรงนี้ จากนั้นเราก็กดคำว่าโคมาลี พอกดโคมาลีเสร็จแล้วกดตัวเลือกสีแล้วก็เลื่อนไปที่สีเขียว แล้วพอเลื่อนไปที่สีเขียวเสร็จแล้วก็กดคำว่าความเข้มแล้วก็ปรับ พอปรับเสร็จแล้วก็ขยายแล้วทำได้ผลตามใจชอบเลยหรือประมาณนี้แล้วก็ เลื่อนแล้วก็เลื่อนทรงผม แบบประมาณนี้ โอเคมันวิธีการสอนCapCut แบบง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าจะให้มันประมาณนี้แล้วก็เอามาอีกรูปหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ สามารถทำอย่างนี้ได้กดตัวเพชรก่อนแล้วจากนั้นเราก็กดตัวเพชรอีกรอบหนึ่งที่ที่ต้องการแล้วจากนั้นเราก็กด ทำให้รูปภาพหายก็จะได้แบบ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ แต่ตรงนี้ก็กดคำว่าผสมทำให้รูปภาพหายอย่างนี้ หรือจะใช้ตอนใส่ overlay ก็ได้แล้ว เราไม่มี overlay ใส่งั้นเราจะทดสอบอันนี้เป็น overlay แล้วกัน อันนี้กดคำว่าผสมแล้วก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยเป็นเหมือนลายน้ำช่องเลยประมาณนี้ โอเคนี่ก็โอเคนี่ก็ง่ายๆเสร็จแล้ว